สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคน มาเด้อจ้า กินข้าว เลิกงานแล้วจ้า กินข้าวกับ มื้อนี้ได้เมนูบักหอยจ้า ได้เมนูบักหอย ก้อยหอย นี่จ้า มาเด้อ แล้วก็มีแจ่ว มีแจ่วบองนำจ้า ซิมก้อยหอยก่อน แซ่บพี่น้อง เมนูก้อยหอย กับแจ่วนี่นะ กินส่ำนี่แหละจ้ะ เลิกงานมาใหม่ๆ เมื่อยๆ ก้อยบักหอย ก้อยบักหอยโข่ง เสียอย่างเดียวบ่มีอันอิหยังก็ มะกอกใส่เนาะพี่น้อง คันมีมะกอกใส่ บุ้ย แซ่บเลย มื้อนี้รถบัสก็มาสวยอีกแล้ว ไฟไหม้พี่น้อง ไฟไหม้ทางอัน หม่องถิ่มถังขยะอะนะจ้ะ แล้วบัดทีนี้รถบัสมันบ่แล่น รถบัสบ่แล่น ข่อยก็เลยได้กลับบ้านสวย ข่อยก็กลับบ้านช้าแล้วบัด หิวก็หิวข้าวแฮง หมู่ก็มาถิ่มข่อยอีก หมู่ก็ว่า ตอนที่ว่ารอรถบัสช่วงนั้นเนาะ รถบัสบ่มา 3 ชั่วโมง มีการเว้ากับเฮาอยู่ เออ จี้ คันงวดหน้ารถบัส คันงวดหน้ารถบัสบ่มาอีกเด้อ ฉันสิอยู่เป็นหมู่โต ฉันสิบ่ไปกับหมู่ ฉันสิบ่ คันหมู่มาฮับ ฉันสิเอาโตไปนำ ว่าซั่นเนาะ ข่อยก็ได้ถ่ารถบัสผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง คำเว้าหั่นหายไปกับกลีบเมฆ เว้าปุ๊บลืมปั๊บ ข่อยเลยได้กลับบ้านผู้เดียว แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก ข่อยบ่เอามาใส่ใจดอก จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็มาเว้าให้ฟัง คันเฮาพ้อหมู่ดีก็ดี หมู่บ่ถิ่มเฮาก็มี กินคำใหญ่เว้ย ข้าวมันเหนียว ข้าวเหนียวอิหยังนี่ ข้าวอิหยังมันเหนียวคักเหนียวแน่แท้บุ เนาะ ข่อยมักมักเด้นี่ ข่อยว่าสิเฮ็ดแกงหน่อไม้กินอยู่พี่ เอ้ย แกงอิหยังก็ แกงขี้เหล็กกินอยู่พี่น้อง ข่อยละถ่าสั่งขี้เหล็กอยู่ มันยังบ่ทันได้มา เหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอิหยังนี่จ้ะ เมียฝรั่งคนอื่นเขาเจ้าได้กินหรูหรู กินซอยจุงซอยจุ นั่งจีกินจังซี่ล่ะค่ะ พออยู่ปากอยู่ท้อง พออิ่มเจ้าของ ก็แซ่บอยู่เด้อเนาะ <laughs> ก็แซ่บอยู่ ย่องฝีมือเจ้าของ เมนูแจ่วบอง ก็ต้องมีแนวกินกับ เลิกงานมาก็เฮ็ดกับข้าว ก็ยังอยู่ในชุดพนักงานอยู่ ตุ้ยเอาหลายๆ พี่น้อง คุยเอาคำใหญ่ๆ ข้าวคั่วก็คั่วใหม่ๆ คั่วแล้วบ่ ข้าวคั่วเด้อ แซ่บ เลิกงานบ่ายโมง เลิกงานบ่ายโมงก็มาถึงบ้านก็มาเกือบบ่าย 3 พี่น้อง อยู่เมืองนอกก็ โอ้ย ลำบากอีหลี ผู้ใดว่ามันสำบาย หาเงินก็ซั่วสิได้แต่ละบาทพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ก็เผ็ดบัดเนี่ย ยามใดผู้ข้อยสิได้กินแกงขี้เหล็ก ยามใดขี้เหล็กสิได้ สิมาอุ่น เผ็ด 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 เฮ็ดเองกับเผ็ดเองละบัดนี้ เข้ากับแจ่ว ข้าวฮ้อนๆ เหมือน เว้าบ่ออกเลยพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ น่ะ ก็มากินของเผ็ดๆ น่ะ แฮ่งเผ็ดแฮ่งฮ้อนกว่าเก่า ปานนึ่งข้าวเหนียวโดนโพดบุ หลายโพด เฮ็ดกิน เฮ็ดหลายโพด กินก็บ่เบิด ติดไปเบิดเอาโลดไปนะ สิเบิดแล้วล่ะจ้า สิเบิดแล้วล่ะ ทั้งกินทั้งไห้ เผ็ด กินอีกจักคำก่อน เซาแล้วล่ะเผ็ด พอแล้ว เผ็ด ข้าวติด เผ็ดแฮงพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Arissara Channel แหน่เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ่ไหวแล้ว เผ็ดแฮงค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม สวัสดีจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ